ยายแมวต้มเครื่องยานะคะ อันยายแมวต้มน้ำติ้งแม่น้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะใส่เกลือ ต้มเครื่องยาจีน ยายแมวใส่เกลือไปจอในติ๋มนะคะ แล้วก็รสดี รสดีสามจอนโยเกิร์ตนะคะ อืม เดี๋ยวแมวจะเคี่ยวไอ้หมูหนุ่มก่อนนะคะ ว่าเคี่ยว แกดหอมนะคะ สีข้าวไม่บายแล้วก็ไงก็จบข้องต้มจืดข้องจืดจืด เดี๋ยวกว่าหม้อให้กลับบ้านแล้ว โยโย่ก็มาเดินไม่ได้เดี๋ยวไปใกล้กล้องทุกวัน แกปลัดลงกัน เครื่องยาแม่แมวนะคะพอเราต้มกินเองแต่ล้างเรียบร้อย ล้างสักน้ำสองน้ำ อืม นี่เครื่องยาจีนนะคะ แต่แมวล้างเรียบร้อย นี่พุทรา โรยได้ตัวได้อย่าแมวเหยียบไม่เป็นนะคะ กำลังเดือดนะคะ ยายแมวจะเคี่ยวไฟอ่อนๆเอาไว้นะคะ เดี๋ยวยายแมวไปทำเครื่องแกงคั่วก่อน นี่ตัวของแกงคั่วนะคะ ยายแมวแกงนิดเดียวนี่ค่ะ ส่วนของแกงคั่ว อย่างปัดปักนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะตั้งไอ้นี่ไว้ตอนเออเคี่ยวไว้บนไฟก่อนนะคะเดี๋ยวยายแมวไปทำตอนน้อมก่อน ยายแมวเปิดไฟอ่อนๆเอาไว้นะคะ หอมตกหอมต้มจืดเครื่องยา แม่เปิดไฟอ่อนๆเอาไว้นะคะต้มจืดก็กำลังเดือดปุดๆแต่แม่ไม่แก็บนะต้มให้เนื้อเปื่อย ไอ้นี่ก็เคี่ยวไฟอ่อนๆเอาไว้ แมวพัดการแน่งมอกบล็อกเกอรี่แล้วนะคะ น้ำมันหอย ปลาเกี้ยว ผัดกับกุ้งวันนี้ น้ำปลา น้ำตาล ชูรสอีกนะคะอืม ชูรสอีกเอาไว้มา เปิดไฟ แต่ว่าพัดแต่ว่ามันสดกรอบ กินร้อยนะคะว่านถึงวันนี้รู้สึกว่าจะก้องจะเป็นก้องแต่ว่า อีแมวพัดบล็อกเกอรี่นะคะอันนี้แมวใส่เครื่องปรุงน้ำมันห้อยฟ้าเกี้ยวน้ำตาลชูรสอีกหนึ่งน้ำปลาอีกหนึ่ง ผัดกับกุ้งนะคะ ยายแมวใส่เครื่องปรุงมาเรียบร้อยแล้ว กุ้งนะ เอาอย่าแม่ใส่บล็อกเกอรี่เลย แต่ว่ามันฟดฟองมันฟดหัวเรานี่รู้สึกว่าจะก้องแต่ว่านะคะ อ๋อ เอา เสร็จนะคะ บล็อกโคลี่กันแหนงบล็อกโคลี่ ใช้ยังไงกินเลย อืม อร่อยได้แล้วนะจ๊ะ กับข้าวยายแมวเสร็จแล้วนะคะ ผัดกาแหน่งบรอกโคลีกับกุ้งแล้วก็แกงคั่วพริก หมูแล้วก็ หมูต้มเครื่องยาจีนนะคะ อร่อย นะต้มเครื่องยาจีนนะสดกับหวานร่อย